ครับผมก็ประมาณนี้นะครับวันนี้รีวิว 3 ชุดด้วยกันนะครับผมวันนี้ก็ จะเป็น ชุดจัดโปรอีกแล้วนะครับผมสำหรับเดือนมิถุนายน 2568 นะ3ชุดนะเป็น2x2 ชุดเริ่มต้นนะตัวนี้เป็นเบส 18 นิ้วนะครับเป็นเบส 18 นะมีให้เลือก 3 สูตรนะครับผม นุ่มลึกลอยนะครับแนวลูกทุ่งนะครับแนวเครื่องไฟฟังในบ้านนอกบ้านนะครับผมแนะนำเป็นออเดอร์ 6 เบสนะครับ ตู้กลางตู้ power ทุกอย่างยังเหมือนกันนะจะเป็นเบส 18 นิ้วนะตัวนี้เป็นออเดอร์ 6 นะครับชอบแนวเปิดแนวรถแห่นะครับผมประมาณนี้ชอบร้องคาราโอเกะแนะนำเป็นเทอร์โบนะครับผมแล้วก็ชอบแนวแรงนะเปิดเพลง sound ได้ทุกแนวแนะนำเป็นกระแทกข้าง นะครับผมถ้าเอาความแรงสุดก็ไล่มาเลยนะกระแทกข้างแรงสุดนะเทอร์โบก็จะกระเดื่องโป๊ะๆตึกๆนะครับผมแล้วก็ออเดอร์ 6 ก็จะเป็นแนวลูกทุ่งเพลงแบบเบสอื้อๆดื้อๆนะครับก็จะเป็นออเดอร์ 6 นะครับผมโอเคทั้ง 3 ชุดนี้นะครับจะได้เบส 18 นิ้วนะครับ2ใบนะครับไม้อัดแท้นะครับดอก1,000 วัตต์นะครับดอก 18 นิ้ว1,000 วัตต์สีระเบิดไม้อัดแท้ตากแดดตากฝนได้เลยนะครับผมแล้วก็กลาง 12 นิ้วนะครับกลาง 300 วัตต์แหลมจรวด 500 วัตต์นะครับอีก 1 คู่นะตู้กลางก็จะเป็นไม้อัดแท้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ power นะ power จะได้ไป 1,000 วัตต์นะตัวนี้จะเป็น Storm รุ่น MX 2000 นะครับแต่ถ้ารุ่น MX 2000 หมดก็จะได้เป็น Storm รุ่นประกอบ 1,000 วัตต์นะครับผมก็เอาวัตต์เป็นหลักแล้วกันนะผมแล้วก็ปีบลูทูธ1ตัวก็ข้างหนึ่งขับเบสข้างหนึ่งขับกลางนะครับก็เป็นชุดเริ่มต้นชุดนี้จัดโปรอยู่ 19,900 นะครับ 19,900 ลูกค้าสามารถเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับเก็บเงินปลายทางมัดจำเพียง900 บาทนะครับแล้วที่เหลืออีก 19,000 ลูกค้าก็ไปจ่ายหน้าบ้านนะครับผมหรือว่าลูกค้าอยากจะโอนให้ผมทั้งหมดก็ได้อยู่ในราคา 19,500 โอนทั้งหมด 19,500 หรือมารับเองหน้าร้าน 19,000 บาทนะครับมารับเองหน้าร้าน 19,000 บาทลูกค้าเลือกเลยนะครับจะมาฟังที่ร้านก็ได้หรือจัดส่งก็ได้ตามที่ผมแนะนำไปนะครับถ้าฟังในบ้านเน้นฟังในบ้านลูกทุ่งแบบ เบสดื้อๆดื้อๆลอยๆนะครับแนะนำเป็นออเดอร์6นะชอบ เขาเรียกอะไร เล่นสดนะครับ แสดงสดนะครับเล่นคาราโอเกะแนะนำเป็นเทอร์โบและชอบเปิดเพลง sound ชอบแข่งนะครับไปกระแทกข้างเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสิ่งที่ได้ไปก็คือจะได้สาย Speakon ไปนะครับกับวิธีการต่อนะครับผมนี่ครับด้านหลังผมจะให้ Speakon แดงกับน้ำเงินไปนะมันก็จะเป็นA กับ B นะครับนี่ Channel A นะครับเราเป็นเบสนะ ไอ้ใกล้ๆ3ปุ่มเนี่ยเป็นตัวปรับเบสนะเราก็เอาเสียบจากเบสนะครับ มาเข้า Channel A แล้วก็ Output ธรรมดานะครับผม Output ธรรมดานะครับเอามาเข้า Channel B นะครับนี่ A ตอนนี้ก็เป็นเบสแล้วเบสเราก็เอาน้ำเงินเข้านะผมจะจัดสายน้ำเงินจะเป็นเบสนะ แดงจะเป็นกลางนะน้ำเงินเราก็เข้ามาที่ ตู้ เบสนะครับแล้วก็พ่วงสายสั้นไปหาตู้เบสนะครับสายเราจะให้ยาวไป10 เมตรนะ10 เมตร2เส้นแล้วก็สายพ่วง1 เมตร1เส้นนะครับในกรณีที่ตั้งรวมกันนะแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าผมตั้งแยกกันซ้ายขวาจะทำไงก็โทรสั่งมาเราจะทำ5 เมตรให้ทั้งหมด4เส้นนะครับผมก็คือฝั่งนี้ไป5 เมตรแล้วก็พ่วงตู้นู้นมาหาตู้นี้อีก5 เมตรก็สั่งได้นะเลือก2แบบแล้วกันสำหรับสายนะ10 เมตร2เส้นแล้วก็สายพ่วง2เส้นหรือจะเอา5 เมตร4เส้นลูกค้าเลือกได้นะครับผมก็ไปถึงก็เล่นต่อบลูทูธได้แฟลชไดรฟ์ได้มีไฟวิ่งฝั่งนี้ปรับไมค์นะครับถ้าเพิ่มไมค์ทีหลังนะครับหรือใครจะเพิ่มก็ได้ในชุดนะไมค์สายเพิ่มอีก500 บาทส่วนไมค์ลอยเพิ่ม 2,000 นะแล้วอันนี้แล้วแต่ลูกค้านะถ้าเพิ่มไมค์สายก็ชุดละ500เพิ่มไมค์ลอยก็ไมค์ลอย1ตัวจะมี2อันนะก็จะเพิ่ม 2,000 บาทฝั่งนี้จะเป็นการปรับเสียงนะฝั่งนี้จะเป็นการปรับไมค์นะครับสับเพลงปรับไมค์นะผมก็ประมาณนี้ เบส1กลาง1นะครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับชุด ทั้งหมดนี้นะครับ 19,900 บาทนะรวมส่งปลายทางด้วยตามที่ผมแจ้งไปนะครับลูกค้ามัดจำเพียง900 บาทแล้วก็เลือกเลยจะเอาตู้เบสสูตรอะไรเพราะว่าตู้กลางมันเหมือนกันอยู่แล้วนะครับผมหรือใครอยากบอกว่ากลาง12มันเล็กไปอัพเป็น15ได้ไหมอัพได้นะครับอัพเป็น15ได้นะครับเพิ่มอีก 1,500 บาทมันเพิ่มได้หมดนะครับมันแล้วแต่ลูกค้าแล้วลูกค้าอยากจะเพิ่ม power ไปอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็เพิ่มได้มันแล้วแต่งบลูกค้าเพราะฉะนั้นผมรีวิวเป็น 19,900 เนี่ยขายดีแน่นอนวันนี้เดี๋ยวจัดส่งกี่ชุดเนี่ย เดี๋ยวชุดนี้ชุดนี้ แล้วก็ชุดกระแทกข้างนะครับผมเดี๋ยวจัดส่งอันนี้กระแทกข้างห่อไปแล้วชุดหนึ่งนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวรอห่อตู้ BV เทอร์โบอีก1ชุดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงทีละชุดแล้วกันนะเอาออเดอร์6ก่อน
ผู้บ่าวนอนแดงเลือหมูสิบบ่เนาะ ไม่ได้เริ่มดอกไม่อยากสิบมันแตกโอ้ย แต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่โหดปานโตมากักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวกางเกงในสีเหลืองคือเป็นไทยแท้นอ โอ้โหโอ้โหละนะ สีเหลืองเนี่ยไม่ได้คิดว่ามันเป็นสีสงในเนี่ย สีเขียว กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออาย
ก็ประมาณนี้สำหรับชุดออเดอร์6นะครับนุ่มๆลอยๆนะครับในบ้านในห้องได้เลยนะครับผมมาต่อมาเป็น เทอร์โบนะฮะเทอร์โบก็เหมาะเลยนะครับกับงานรถแห่นะครับคาราโอเกะนะ
เต้นนะคะเพราะว่าเราตั้งใจแกะมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย เพลงที่คุณก็รู้ว่าเพลงอะไร เธอจะไปยกลุงในนมบานทุ่งหัวใจบังเวงตอนที่เธอจากไปพี่วันไว้ไม่เคยคืนเพลงกลัวเธอลืมคนกันเองกลัวเธอจะลืมไอ้เทง ยกลุงสบายเขียนจดหมายมาให้คุณพ่อไปยกลุงได้ที่นุ่มมาเศรษฐีก็มาพนอถูกหลอกแล้วมานั่งหน้างอรักวันที่มันชี้ก็นัดเดียวพอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทง
โอเคตอนนี้สำหรับ เทอร์โบนะครับผมก็ นุ่มลึกนะครับแนวคาราโอเกะนะครับผมแนวเล่นสดนะครับผมมาตัวนี้ กระแทกข้างกันบ้าง
เต้นนะคะเพราะว่าเราตั้งใจแกะ
ไม่มีใครก็ตายเพียงเพราะ
ผู้บ่าวนอนแดงเลือหมูสิบบ่เนาะ ไม่ได้เริ่มดอกไม่อยากสิบมันแตกโอ้ย แต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่โหดปานโตมากักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวกางเกงในสีเหลืองคือเป็นไห้แท้นอ สีเหลืองเนี่ยไม่ได้คิดว่ามันเป็นสีสม
ก็ประมาณนี้นะครับมีให้เลือก 3 สูตรด้วยกันนะครับ 19,900สำหรับเบส18 หรือลูกค้านะครับบอกว่าเบส18 มันใหญ่ไปนะจะเปลี่ยนเป็นเบส15 ก็ได้นะครับเบส15 นะครับจะเลือกเป็นออเดอร์ 6 เป็น BV เป็นเทอร์โบหรือว่าเป็นกระแทกข้างก็ได้ แต่ power มันจะลดเป็น MX 1000นะจะเป็น 600 วัตต์นะครับผมก็จะอยู่ในชุดโปร 15,900 นะครับอยู่ในชุดโปร 15,900 นะครับผมก็ประมาณนี้ถ้าเบส18 19,900 ต่างกันอยู่ที่ 4,000 ก็คือตู้เบสแล้วก็ power ด้วยนะอัพ power ด้วยสำหรับเบส18 นะครับผมหรือใครอยากได้ดู 15 ก็แจ้งเข้ามานะวันนี้ก็ทำโปรให้อีกแล้วนะครับผมก็ ชุด 15 ปกติ 16,900 เดี๋ยวเอาวันนี้เอา 15,900 พอนะ 15,900 นะฮะถ้าเป็น 15 นะเลือกได้เลยนะเนี่ยเป็นออเดอร์ 6 แบบนี้เป็นเบส15 นะครับ power เหมือนเดิมเลยนะ แต่แค่ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นวัตต์ที่น้อยกว่าเพราะ 15 ก็ใช้กำลังวัตต์ที่น้อยกว่านะครับก็จะจบอยู่ 15,900สำหรับ 15 นิ้วมัดจำ900 เก็บเงินไปทาง 15,000 ถ้าเบส18มัดจำ900 เก็บไปทาง 19,000 เลือกได้เลยนะครับ กระแทกข้าง BV Turbo นะครับหรือว่าออเดอร์ 6 วันนี้ลาเพียงเท่านี้นะเนี่ยลูกน้องกำลังแพ็ค หลายเจ้าเลยนะครับ เดี๋ยวต้องแพ็คส่งนะครับผมก็ประมาณนี้สนใจติดต่อจุ๊บอินเตอร์ได้เลยนะจ๊ะ ลาเพียงเท่านี้เบอร์โทรตามด้านล่างนะครับ จะส่งรับเองแบบโอนแบบปลายทางได้หมด add ไลน์มาหรือโทรมาหรือทักเพจพิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ก็ได้ใส่ตัวนี้นะโอ้ยหาเข็มขัดเนี่ย กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อม